ภาชนะบรรจุอาหารจากผงไม้ยางผสมพลาสติกฟู้ดเกรดด้วยเครื่องจักรที่เหมาะสมกับชุมชน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประชุม คำพุฒ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. Kiatsuda Somna และผู้ช่วยศาสตราจารย์นิชาภา มินาบูล
งานวิจัยนี้เป็นนวัตกรรมของการต่อยอดความรู้การผลิตเม็ดพลาสติกฟู้ดเกรดร่วมกับวัสดุชีวภาพ ซึ่งมีต้นทุนสูงในการฉีดเม็ดพลาสติก แต่ด้วยการลดต้นทุน เราได้ใช้เครื่องอัดร้อนระดับชุมชนที่มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าวิธีการฉีกเม็ดพลาสติก และเป็นต้นทุนสำหรับ SME หรือชุมชนที่สามารถใช้เองได้ไม่ยาก
ไอเดียนวัตกรรมเริ่มต้นจากบริษัทสิงห์เบฟเวอเรจต้องการเพิ่มมูลค่าของกากข้าวมอลต์ ทำให้หน่วยวิจัยได้ผลิตต้นแบบจนสำเร็จ และผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางมีความต้องการใช้ผงที่เหลือ จึงทำให้หน่วยวิจัยได้ลองปรับรูปแบบโมลด์เป็นชุดภาชนะสำหรับใช้บนโต๊ะอาหาร และพบว่าเศษไม้ยางสามารถทำได้อีกทั้งมีความแข็งแรงอีกด้วย วัสดุอุปกรณ์ประกอบด้วยผงไม้ยางพารา เม็ดพลาสติกฟู้ดเกรด เครื่องอัดร้อน และโมลด์ชุดภาชนะบนโต๊ะอาหาร
ลำดับขั้นตอนวิธีการดำเนินงานวิจัย 1. นำผงไม้ยางพารามาร่อนให้ละเอียดผ่านตะแกรงเบอร์ 100 แล้วอบให้แห้ง สำหรับการผสมไม้ยางพารากับเม็ดพลาสติกฟู้ดเกรดสามารถทำได้ 2 แบบ แบบแรกคือผสมคลุกเคล้าแล้วนำไปอัดร้อนในโมลด์ได้เลย แต่แบบนี้จะทำให้เนื้อชิ้นงานไม่สม่ำเสมอ แต่จะได้ลวดลายที่แปลกแตกต่างกันไป แบบที่ 2 เป็นการผสมแล้วนำไปอัดเป็นเม็ดพลาสติกชีวภาพก่อน แล้วจึงนำไปลงโมลด์ แบบนี้เนื้อชิ้นงานจะสม่ำเสมอและเหมือนกันทุกชิ้นงาน ลำดับถัดไปจะเป็นการนำวัตถุดิบในข้อที่ 2 ไปชั่งน้ำหนักให้เท่ากันทุกชิ้นก่อนที่จะนำไปอัดลงโมลด์ตามรูปแบบของภาชนะ โดยใช้อุณหภูมิประมาณ 130-150 องศาเซลเซียส ในการผสมไม้ยางพารากับเม็ดพลาสติกฟู้ดเกรดในการขึ้นรูปเป็นภาชนะ หลังจากนั้นปิดเครื่องทิ้งไว้ให้เย็นแล้วแกะชิ้นงานออกจากแบบ สามารถนำไปใช้ใส่อาหารและสามารถนำเอาใส่ไมโครเวฟได้ มีการจัดจำหน่ายชุดละ 30 บาท โดยมีราคาใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์ลักษณะเดียวกันที่มีจำหน่ายในท้องตลาด จะเห็นได้ว่าภาชนะบรรจุอาหารจากผงไม้ยางผสมกับพลาสติกฟู้ดเกรดเป็นนวัตกรรมที่เพิ่มมูลค่าผงไม้ยางพาราไปสู่อุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในประเทศและทั่วโลก โดยทำเป็นชุดภาชนะบรรจุอาหารที่ประกอบด้วยจาน ถ้วย ช้อน ส้อม มีด ทำจากพลาสติกชนิดฟู้ดเกรดกับผงไม้ยางพารา สามารถนำเข้าเตาอบไมโครเวฟได้และปลอดภัยต่อผู้บริโภค